สวัสดีครับ ผมนายวัชรพงศ์ บุญทวีนะครับรหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ แล้วครั้งนี้นะครับจะมาทำ homework ครั้งที่ สิบ นะครับ อ่าเป็น homework สำหรับการประกอบนะครับ Assembly ครับ ชิ้นงานที่ผมเลือกนะครับ เป็น เครื่องยนต์จำลอง แบบ stirling นะครับ อ่าอันแรกนะครับ ผมจะ add ไฟล์ frame มาก่อน อ่า frame มาก่อน ต่อจากนั้นนะครับ จะ add joint board นะครับ อ่า ทีนี้ผมจะทำการ mate เลยนะครับ ระหว่าง joint board กับ frame รูนี้กับรูนี้ต้อง ตรงกันนะครับ แล้วก็ พื้นผิวตรงนี้ กับข้างบนนี้ โอเค เมื่อเสร็จแล้วก็ add ไฟล์ของ cylinder cylinder จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ คือฝั่งร้อนแล้วก็ฝั่งเย็นนะครับ ก็ทำการ mate โดยพื้นผิวตรงนี้นะครับ ให้เข้ากับจอยบอร์ดนะครับ อ่าไม่ใช่ ตรงนี้ครับ ฝั่งร้อนจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งร้อนจะอยู่ฝั่งนี้ นั่นก็คือ แป๊บหนึ่ง อ่ารูตรงนี้นะครับ จะเมกกับรูตรงนี้ฮะ ส่วนรูนี้ อ่ะขอย้อนไปนิดนึงนะครับ รูนี้ครับเมกกับรูนี้ ครับแล้วก็ รูนี้ครับเมกกับรูนี้โอเค อ่ะก็จะ fix แล้วนะครับ fix ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะต่อมาครับ cylinder ฝั่งเย็นนะครับ รูนี้ กับรูนี้ ตรงกัน โอเค อ่ะ โอเค จากนั้นนะครับผมจะ add ไฟล์ heater เข้ามานะครับเพื่อทำการเมท เข้าที่ ซิลินเดอร์ฝั่งร้อนนะครับ อ่าแล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ tangent อ่า consent coincident นะครับ โอเค อ่าพอได้ heater แล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนของ เอ่อ กระบอกนะครับ กระบอกสูบ อ่านี่ครับ กระบอกสูบฝั่งซ้ายขวา ลูกสูบ ตัวรับลูกสูบนะครับ อ่า ตัวรับลูกสูบนะครับ เอาตัวนี้มาสองตัวครับ อ่าลูกสูบ สองฝั่ง อ่า เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ทำการเมทนะครับ เอ่อโดยที่ อ่า ตรงนี้นะครับ จะเมทเข้ากับกระบอกสูบฝั่งเย็น แล้วก็ ขอบตรงนี้นะครับ จะชนกับขอบด้านบนของ ซิลินเดอร์ฝั่งเย็นนะครับ โอเค กระบอกสูบฝั่งนี้บ้าง ก็ ทำเหมือนกันนะครับ อ่า แต่ตรงนี้จะมีตัวรองรับนะครับ อ่ะเส้นตรงนี้ กับตรงนี้ครับ โอเค ต่อมาก็เมทลูกสูบครับ ลูกสูบสั้นนี่จะอยู่ฝั่งเย็นครับ อ่า ฝั่งอ่า ฝั่งร้อนนะครับจะเป็นตัวยาว โอเค แล้วก็ นี่ครับ เป็นตัว รองรับลูกสูบนะครับ อ่าพลิกกลับด้าน แล้วตรงนี้ก็ เมกับขอบตรงนี้ครับ อ่าอีกฝั่งก็เหมือนกันนะครับ พลิกกลับด้าน ขอบชนขอบ โอเค อ่ะ ต่อมานะครับผมจะ ใส่ flywheel นะครับ โดยที่ ต้องใส่ลูกปืนนะครับหรือว่าแบริ่ง โดยแบริ่งนะครับผมจะทำมาโดยเฉพาะนะครับ ออกเมตก่อน แบริ่งนะครับจะทำมาโดยเฉพาะ แล้วก็ เพลา เพลา flywheel flywheel นะ แล้วก็ crank disc สองตัวครับ เป็นตัวรอง flywheel ผมจะทำการเมทลูกปืนเข้าไปก่อนนะครับ เข้าไปที่รูตรงนี้ครับ โอเค แล้วตรงนี้นะครับ เมทกับเส้นนี้ครับ ลูกปืนนี้ก็เหมือนกัน เส้นนี้เมทกับตรงนี้ครับ ต่อมาเป็นขั้นตอนของ crank disc นะครับ crank disc อ่า ตรงนี้นะครับก็จะชนกับตรงนี้ โอเค พื้นที่ตรงนี้เมทกับตรงนี้ อ่าอีกฝั่งหนึ่ง อ่าพลิกกลับด้านนะครับอีกฝั่งหนึ่ง อ่าแล้วก็แกน อ่าได้แบบนี้ก็ ไฟล์วิวนะครับ ใส่ไฟล์วิว ก็ทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องคลิกอีกด้านหนึ่ง โอเค นะ อันนี้ก็ด้วย อ่าต่อมาครับ ผมจะ เอาก้านสูบมาแล้วนะครับ ก้านสูบ ต้องออกจากเมทก่อนโอเค ก้านสูบ เอาออกมาสองตัวครับ ทำการเมท รูนี้กับรูนี้ตรงกัน โอเค พื้นที่ ต้องประกบพื้นที่ อ่าฝั่งนี้เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ ประกบตรงนี้ก่อน อ่าจะใส่ช่องสองนะครับ โอเค อ่าก็หมุนได้ละ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ทำคล้ายๆกัน พื้นที่ชนพื้นที่ พลิกกลับด้านโอเค อ่าแล้วรูสอง ตรงกับรูสองครับ อ่าโอเค อ่า ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ต่อมา ขั้นตอนสำคัญเลยนะครับ ก็คือ ใส่นี่ ใส่สกรูครับ ใส่สกรู ไปที่สกรู อ่าสกรูเนี่ย สกรู เอ็ม สี่ นะครับขนาด เอ็ม สี่ ความยาวสิบสอง โอเคผมจะใส่ สี่ตัวนี้นะครับ อ่ะโอเค หนึ่ง สองสามสี่ โอเค อ่ะก็ทำการเมท อ่ะ อันนี้ก็ ตรงกับรูนี้ครับ พื้นที่ ชนพื้นที่ โอเค อ่ะ ผมผมนับยังไงเนี่ย อ่ะเลยมาไม่เป็นไรครับ ค่อยลบทิ้ง อ่ะ พื้นที่ชนพื้นที่ โอเค ตัวหนึ่ง อ่ะรูสุดท้าย พื้นที่อ่ะไม่ใช่ละ อ่ะเมื่อกี้ อ่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็ ชนพื้นที่ตรงนี้ เป็นอันเสร็จสิ้น อ่ะส่วนตัวนี้นะครับ ลบทิ้ง อ่ะ delete นะ โอเค ต่อมา เอ่ออีกห้าตัวเอ้ยสี่ตัวนะครับ อีกช่องหนึ่งเป็นช่อง การส่งถ่ายอากาศนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่ช่องของใส่สกรูนะครับ เพราะนั้น ก็จะมีแค่สี่ตัว สี่ตัวเนี่ยขนาด เอ็ม สี่ แต่ยาวสิบหกครับ ยาวสิบหก โอเค ทั้งหมด สี่ตัว อ่ะ เมทครับ พื้นที่ชนพื้นที่ พื้นที่ชนพื้นที่ อ่ะอีกสองตัว พื้นที่ โอเคเรียบร้อยครับ ต่อมาก็ใส่นัท ใส่นัท ขนาด เอ็ม สี่ อ่าจะใช้แบบนี้นะครับ ขนาด เอ็ม สี่ อ่าโตสุด เอ็ม ห้า แสดงว่าไม่ ใช้ไม่ได้ อ่ะใช้ เอ็ม สี่ นะครับ โอเคมีทั้งหมดสี่ตัว สอง สาม สี่ โอเคก็ทำการเมทครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม โอเคตัวที่สี่ อ่ะพลิกกลับด้านครับ โอเค อ่า ก็จะมีอันนี้ครับ ที่มีปัญหา ขนาด น่าจะสักประมาณ เอ็ม สาม นะครับ นี้ขนาด เอ็ม สาม อ่ะ ผมจะลองเอา เอ็ม สาม มานะครับ อ่ะเอา นัดมาก่อนละกัน โอ้ เอ็ม สาม ครับ ใช้ เอ็ม สาม ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว นะแล้วก็สกรู สกรูสกรู สกรูจะใช้แบบนี้นะครับ แบบนี้ หนึ่งสาม ขนาด สิบยาวไปเอาสัก แปด มาโอเคเอาแปดละกัน สามตัวครับ ตัวแรก อ่ะลองก่อนเลย พลิกกลับด้านครับ แล้วเลือกพื้นที่ตรงนี้ครับ กับตรงนี้โอเคได้ครับ เป็นไปได้ไง ได้ครับ อ่ะ ตรงนี้ครับ เมทกับ รูนี้ครับ อ่าต้องติ๊กครับ โอเคแล้วก็เลือกพื้นที่ตรงนี้ ไม่ชนกับพื้นที่ตรงนี้ อ่า เหมือนผมจะนับเกินนะครับ อันนี้ต้องลบทิ้งไปสองตัว อ่าต้องลบทิ้งไปตัวหนึ่ง ให้เหลืออยู่สองตัวครับ เพราะว่าข้างล่างเราตรงไฟล์วิวเราไม่ต้องใช้ สโกเอ้ยไม่ต้องใช้นัด อ่าลบผิดอันนี้ โอเคไม่เป็นไร อ่ะตรงนี้ครับเมทกับ อ่ารูตรงนี้ครับ อ่าอ่าลืมกลับด้านอีก ไม่เป็นไรก็เลือกพื้นที่ตรงนี้ กับตรงนี้ครับแล้วก็คลิกกลับด้าน โอ เค อ่า ก็ ตรงนี้ เลือกกับ ตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็ นี้ ไม่ชนกับผิวที่ โอเค ฝั่งนี้ครับ อ่าต้องรอ ต้องรอนัด ต้องรอนัดอ่ะโอเคก็เอานัดมาเหมือนเดิมเนี่ยแหละ โอเค ก็เมทเหมือนเดิมครับ พลิกกลับด้าน อ่ะเมื่อกี้ถูกแล้ว หรือว่าไม่ถูก อ่ะต้องพลิกอีกด้านหนึ่งถูกแล้ว เอ่อ พื้นที่นี้ครับ ประกบกับพื้นที่ตรงนี้ โอเค แล้ว ที่เหลือ ตรงนี้ มาตรงนี้ ก็คือตรงนี้มาชนกับตรงนี้ครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ homework ครั้งที่สิบเครื่องยนต์ stirling ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ